สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะกำลังปรึกษาหารือเรื่องเลขท้ายรถยิ้มเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ผู้ลางคนก็แกล้งมาได้2บาทว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับก็ดีใจนำเพิ่นครับ
แม่นบ่แตงโม
จ้ะ
ก็ต่อชีวิตไปได้ล่ะ
ไว้ว่าหันก็075เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็ได้20บาท
ครับนั่นเห็นบ่
วันนี้10 บาท
20บาทคือ 17,000เนาะค่ะ
ออกสู่คันของผมก็ออก
ครับ
20บาทได้17,000 เนาะค่ะ
ของผมเองสี่ตัว
<chuckles>
คือบางเทื่อบางทีเราก็ซื้อถิ้มไว้บ้านเลขที่แม่ครูหรือว่าหอปู่ชีปะขาวผู้
ครับ
ละ5ละ10ไว้
เดี๋ยวปู่บอกตรงว่า
แม่นบ่มันก็ฟลุก
ครับผม
แล้วก็ห่าเที่ยก็เลขรถจั่งซี้684เลาทักรถยิ้มมื้อวานก็641ก็เข้าทั้งสามตัวเนาะค่ะ
อืม ครับผม
เพราะว่าเลขรถยิ้มตัวใดก่อนทางหน้า410
4106ครับ
เออ4106แต่ว่ามื้อนี้เลาก็ทักอีกอยู่เดะรถยิ้มก็ได้ก็ระวังให้ดีเด้อยิ้มเอ้ย
ทักอีกแล้วครับ ครับ <chuckles> อืม
ค่ะ คืออันนี้ก็คุณแม่สลอมคือเก่านะคะแม่สลอมบกนอกบกน้อยคือเก่านะคะถวายปู่ตาให้แม่ครูให้ยิ้มนาคน้อย100บาทนะคะ
ครับผม ครับบวกหน่อย
นาคน้อย100บาท แล้วก็ ยิ้ม200บาทนะ
ครับขอบคุณครับ
เออแตงโมมันน้ำแข็งกับเอาเฮ็ดสวยน้ำแข็งก็มาสวยคือกัน
ทางนี่ถุงหนึ่งหลังบ้านถุงหนึ่ง
<laughs> มาพร้อมตลอด
เป็นจั่งคือต้องเป็นจั่งซี้แม่นบ่
เดี๋ยวสิขอค่าน้ำแข็งปูอยู่นี่
เออ วันก็ได้สามตัวแม่นบ่มื้อนี้
มีบ่ล่ะ ได้10 บาทค่ะ
เออ
จ่ายก่อนก็ได้
ตามตัวตรง
เออไปโลด
จักบาทเจ็ดแตงโมได้ไป
ได้แล้วล่ะ
บ่ให้
80 บาท
เออ
สองถุงให้สองถุง
เออลงแต่นี่ก็
แดงถุงหนึ่งหลังบ้านถุงหนึ่ง
อืม ค่ะพอดี เพิ่นเอาน้ำแข็งมาส่งเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วแม่นผู้ใดบุเพิ่นส่งของมามาอีกแล้วลังสงสัยโปรยทาน แม่นแม่นลังโปรยทานเนาะค่ะ ค่ะแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเนาะค่ะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันได้เฮ็ดได้สร้าง ผู้ละ5ละ10ไปเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะมีน้อยเราทานตามน้อยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
บ่ได้บีบบังคับบ่ได้เรี่ยไรเนาะค่ะอันนี้คือให้สมัครใจเองเด้อค่ะเด้อคือเราพอใจสิเฮ็ดพอใจสิถวายพอใจสิสร้างบุญเราก็จั่งเฮ็ดมันจั่งสิได้บุญได้กุศลเนาะค่ะบ่แม่นว่า
ครับผม
บังคับกันมาเฮ็ดเนาะค่ะคืออันนี้เราให้เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจคือแม่ครูพาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะ
แล้วแต่อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะครับเนาะ
ค่ะแล้วแต่อันนี้ก็บ่แม่นการเรี่ยไรเนาะค่ะเพิ่นสมัครใจ
ครับผม
ที่เพิ่นอยากร่วมนำแม่ครูเนาะค่ะอันนี้ก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผู้มองเห็นผู้บ่มองเห็นเนาะค่ะคือแม่เราก็เฮ็ดของเรานั่นล่ะค่ะเราเฮ็ดไปเราเฮ็ดดีเราก็ได้ดีของเราเนาะค่ะ ก็คือแม่ครูพาเฮ็ดอยู่คุมื้อนี้ก็คือวันที่13เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะบอกบุญเนาะค่ะวันที่13เนาะค่ะหากเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปนั้นเพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้แม่นบ่
ครับผม
วันที่13ตุลาคมเด้อค่ะสิมีแห่กลองยาวแห่ต้นเงินถวายปู่แล้วก็มีวงดนตรีของแม่ครูแล้วก็นักร้องรับเชิญสาธิตทองจันทร์เด้อค่ะยามเว็นค่ะ
ครับผม
ตอนกลางวันวันที่13ตุลาคมเด้อค่ะเริ่มตั้งแต่1โมงเป็นต้นไป แล้วก็สิมีอาหารการกินค่ะเฮ็ดโรงครัวโรงทานก็คือหมายความว่าเวลาแขกไปไทมาได้อยู่ได้กินนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
อาหารการกินเนาะค่ะก็ทางครัวทางแม่ครูก็สิเฮ็ดแล้วก็ FC เพิ่นก็สิมาร่วมนำผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดมาพร้อมนะคะ คันเพิ่นพร้อมเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็เอาตามสบายนะคะเอาตามใจ FC คันอยากมาร่วมนำก็มาเนาะค่ะคือวันที่13ผู้ลางคนก็อยากมาอยู่ดอกแม่ครูแต่ก็บ่ได้สู้ว่าซั่นขาดอันเดียวล่ะขาดปัจจุปัจจัย
ครับ
ใจอยากมาพอตายเพิ่นว่าค่ะ
อดเอา อดเอาครับใกล้ออกพรรษาแล้ว
ค่ะมาบ่ได้ก็ส่งใจมาเนาะค่ะติดตามทางช่องก็ได้บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ส่วนงานใหญ่ก็คือวันที่9พฤศจิกายนเดือนหน้าเด้อค่ะวันที่9ค่ะฉลองเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณเบิกเนตรเบิกตาเพิ่น อาจเฮาจะได้รางวัลใหญ่มื้อนั้นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็จัดงานใหญ่เต็มที่เลยแล้วก็ประตูโขงฉลองประตูโขงพร้อมเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ส่วนศาลาอาจสิบ่ทันเสร็จเนาะค่ะเพราะว่ามันก็สิได้เฮ็ดหลายอย่างคือมื้อนี้ก็คุยกับช่างเสยเพิ่นเข้ามาเนาะค่ะแม่ครูก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านโลเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เฮ็ดใหม่เพิ่มใหม่ประมาณเพิ่มมาอีกก็ประมาณ2-3แสนนี่ล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่มขึ้นมาแล้วก่อขึ้นตอนแรกคุยกันบ่เป็นแบบนี้นะคะบัดนี้ก็เลยมาแปลงใหม่ช่างเสยก็เลยสิมาทุบทางหน้าออกด้านหน้าสิใส่เป็นกระจกเหมือนจั่งซี้นะ
ครับผม ครับ อ๋อ โอ้ใส่เป็นกระจกเบิด อ๋อครับผม
ค่ะมันก็ต้องใช้งบหลายเนาะค่ะแต่หน้ากระจกแต่นั่นก็เป็นแสนแล้ว
ครับผม ครับผม
<laughs> แล้วทางด้านข้างอีกแม่นบ่
ครับ
แล้วช่างเสยมาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็เลยได้เพิ่มให้ช่างเสยอีกแสนอีก
อ๋อครับผม
เพราะว่าตั้งแต่ศาลานั่นก็ล้านหนึ่งแล้วค่ะก็ตกไปล้านกว่าเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็นี่ล่ะค่ะเราได้ขุดน้ำบ่อก่อศาลาถือว่าเป็นบุญใหญ่สุดเนาะค่ะ
ครับ
ที่เราได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันศาลา ให้ว่าบุญหลายสายยาว FC ที่ร่วมบุญมาผู้ละ100 200ผู้ละ1,000 2,000หรือว่าปัจจุปัจจัยร่วมสร้างเนาะค่ะหลายผู้หลายคนมาสิเป็นเงินจำนวนน้อยจำนวนหลายคือเราได้สร้างนำกันเนาะค่ะเนาะแม่นว่าแม่ครูบ่ได้เอ่ยชื่อก็ได้บุญเนาะค่ะได้บุญที่เราได้เฮ็ดนั่นล่ะค่ะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมีจริงเพิ่นรับรู้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม ครับ
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่รับรู้แม่นว่าบ่ได้ยินชื่อก็ได้รับคือเก่าบ่ต้องน้อยใจเนาะค่ะบ่ต้องไปคิดว่าเลขปู่บ่เข้าแล้วปู่บ่อยู่แล้วผู้ลางคนเข้าใจผิดอันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็บ่แม่นคนวิเศษวิโสอิหยังคนธรรมดานั่นล่ะค่ะเพียงแต่ว่า มีสิ่งดีๆที่เรานับถือเนาะค่ะในจิตในใจน้อมรับ แล้วก็เฮ็ดการกระทำให้เพิ่นเห็นค่ะเราเฮ็ดดีเราต้องได้ดีเนาะค่ะ
ครับผม
ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่ออันนั้นก็แล้วแต่ จิตใจของไผของมันเราบังคับกันบ่ได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิสูจน์บ่ได้เด้อค่ะเด้อค่ะบ่เห็นตัวเห็นตนแม้แต่ ว่ามีพญานาคจั่งซี้เพิ่นสิดำน้ำไปหาพญานาคก็บ่สามารถสิเห็นเป็นโตเป็นตนได้
ครับผม
ก็คือความเชื่อนั่นล่ะค่ะอันนี้เขาเอิ้นว่าความเชื่อเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ
ครับผม
คันเราคิดดีทำดี บารมีก็สิเกิดสิได้เฮ็ดได้สร้างคือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างเด้อค่ะเด้อ แล้วการกินการทานมาบ่ต้องย้านว่าอันนั้นอันนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเราทานมาแล้วเรากินเราทานมาแล้วแล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
คือแม่ครูไปถวายพระคือกัน แม่ครูบ่ได้ระบุให้พระเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะคือแล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
คือเราถวายไป น้อมใจถวายเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิใช้หยังเพราะว่าเพิ่นก็มีจิตของเพิ่นการใช้จ่ายแม่นบ่
ครับ
เราก็ระบุให้เพิ่นบ่ได้ว่าต้องไปเฮ็ดอันนั้นเด้อต้องเฮ็ดให้เห็นจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นอาจสิมีเรื่องส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะอยากกินน้ำกินในจั่งซี้ หรือว่าค่าน้ำค่าไฟเพิ่นจั่งซี้ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะมีองค์ประกอบหลายอย่างเพราะฉะนั้นเวลาเรากินเราทานไปอย่าไปคิดว่าเอาเงินกูไปเฮ็ดหยังน้ออันนั้นอันนี้เราคิดไป
ครับ
ให้ว่าเราทานไปเราสบายใจแล้วคือเราเป็นผู้ให้เนาะค่ะมันก็ได้บุญแม้แต่ให้คนยังได้บุญแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะคือการเราบ่ได้ระบุเนาะค่ะแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังคือแม่ครูเฮ็ดให้เห็นเนาะค่ะส่วนแม่ครูได้ก็มีส่วนที่ปู่ให้สร้างก็มีบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้แม่นบ่
ครับผม
คือจั่งลูกศิษย์ลูกหาจั่งซี้แหละอ้อมข้างอ้อมแอวมาก็ มีพอได้อยู่ได้กินสำหรับผู้บ่ทันได้ หาลางเทื่อบุญศีลสร้างเรามาบ่ทันฮอดเนาะค่ะแต่ว่าเราสร้างอยู่แต่ว่ามันบ่ทันปรากฏ เพิ่นก็ให้เราอยู่ดีมีแรงก็ถือว่าดีเนาะค่ะบ่เป็น
ครับผม
ค่ะ
บ่ป่วยก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะ ที่อันนี้เพิ่นก็ ถวายมานะคะของนายอาทิตย์หักขุนทศเนาะค่ะแม่นบ่เขียนให้มันถูกเด้อแม่ครูอ่านตามเขียนเด้เนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> นามสกุลหักขุนทศเนาะค่ะแม่นบ่วัน
แม่นค่ะแม่น
แล้วก็นางทรัพย์เนาะค่ะนางทรัพย์ ลำวิเศษนะคะ ร่วมทำบุญกับปู่กับแม่ครูนะคะของแม่ครู400ถวายปู่500น้องวัน100 ค่ะ
เพิ่นถวายตอนวันที่30ค่ะคนอ่านไลน์
ว่าจะได้อ่านค่ะมัน <laughs> ค่ะอ่านไปเรื่อยๆเพราะว่าห่างเที่ยก็บ่ว่างเนาะค่ะแต่ว่าก็ได้เอาขึ้นให้ปู่คือเก่าเนาะค่ะ
<laughs> อ่านมาแต่หมด
บ่ต้องตกใจค่ะ
7,999
อันนี้ของวันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของไอ้วัน นางสาววิไลวรรณกองสุขกับเอกชัยพวงกัญญาถูก3ตัวตรงปะโท10 บาทได้ถวายปู่เนาะค่ะถวายปู่ 2,000 ให้แม่ครู 1,000 แล้วก็ยิ้ม200แตงโม200นางน้อย200นัชชาขาเหี้ยนว่าซั่นเทิงมีขาเหี้ยนพร้อม
อาขาเหี่ยนอีก
<laughs> มีขาเหี้ยนพร้อมเนาะค่ะ
ค่ะ
โอ้น่าชาขาเหียน
เราสร้าง
เออ
อ่านรวม
ขาเหียน
อ่านรวม
อ่านรวมอ่านรวม
บ่แม่นนัชชาขาเหี้ยน
เออนาซาเลยเป็นขาเหียนไปเลย
เออเดี๋ยวอีกคนนึงเนาะน้องไอ้นะค่ะน้องไอ้นะ
ของน้องไอก็มีเพิ่มมา
เติม200
ท่านแม่ครูสิได้จกใส่เด้ <laughs> บ่ครบ อันนี้ของนัด อันนี้ของนาคน้อย
หนักน้อย
อันนี้แตงโมกับยิ้มกับอันน้องไอเด้อัค่ะเด้อ
ขอบคุณคร บ
เนี่ยเป็น 600เด้อค่ะเด้อ
โชคหมานๆนะครับเด้อ
ค่ะขอให้ลูกโชคมันๆค่ะ
อันนี้วิไลวรรณโชคหมานเลขสาม ของน้องหญิงมื้อวานนี่เพิ่นฝากไว้มาคุณมาลัยเด้อ200กับอันนี้ของพี่วันให้200ครบไปเอาเอก
เหลือค่าเฮียน
เอกบ่ได้
เอกให้แล้วค่ะ5,000
<laughs>
เออคือได้หลายกว่าหมู่
อันนี้ของอีนางขาเหียน
เดี๋ยวปูสิว่าได้หลายก็ปู
ฟ้าคือลำหนาแล้วสิว่าอีก
เอาไปคู่1,000 ค่ะ
เออเขาไม่คู่เอาใส่ไว้ก่อนอันนี้เขาไม่คู่ ใส่กระเป๋าไว้ก็ตั้งหากค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเอาโชคหมานร่ำรวยเด้อวันก็ได้ค่ะได้
ค่ะ ค่ะ
ปังปัง
ค่ะเจวันโชคหมานเนาะค่ะ
ร่วมบุญนำกัน ค่ะเพิ่นโชคมาได้เลข
ค่ะ
057 ค่ะ
3 ตัว075แม่ครูก็ได้คือกันแต่ว่าบ่ได้หลาย075แล้วก็เลข 3 ตัว
เออ 057 ค่ะบ้านเลขที่เนาะค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แม่ครูนั่นล่ะค่ะมื้อเช้าโทรปรึกษากันจักสิเอาตัวใดคือเลข3ตัวลงไปโลดนั่นดอก
ครับ
นี่
570
อ่
เขียนไว้วัน
แล้วก็
าครับ
ที่ 3
เออ570แล้วก็เลขรถยิ้มนำเด้อแม่ครูว่าจั่งซี้ล่ะ 061น่ะแม่
ครับ
ดีเดนายนาย
ครูว่า นั่นล่ะก็เลยลงไปนะคะมันก็
คือ
นี่
บังเอิญถูก
69ก็ออกอันนี้
ขอโทษที่ออก3ตัว
เอาเสียใจสิขอโทษที่ถือสาตัวตรงสิ
69มา 81
อืม
ค่ะ
เออขอโทษหลายๆเด้อที่ออก3ตัว
ออกเบิดเลย
อืม
ที่
เพราะว่าบ่ทิ้งอยู่แล้วค่ะบ้านเลขที่แล้วก็หอปู่ค่ะแล้วก็
ขอโทษหลาย
แม่น
รถยิ้มว่าสิแท่งมาทุรอบจังซี่ค่ะ
แล้วก็ 18นี่เด้แม่นเบิดเลย
แม่นค่ะ
ออกเมื่อกี้
18ก็แม่น
แม่นค่ะ
แม่น
18แม่ลงให้เพิ่นอยู่แม่ไปลงผิด ลงแต่80เลยบ่ทันซ้ำเลยบ่ได้ เอาใหม่เอาใหม่มีหลายรอบอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะเฮาก็จั่งฟังปู่เนาะค่ะอันนี้ก็คือจั่ง FC เนาะค่ะฝากทางยิมมาเนาะค่ะนี่ก็หลายผู้หลายคนเด้อค่ะเด้อหลายรายชื่อคุณจันยา
ๆครับ ครับผม
นุชเทียนนะคะ1,000 บาท
ครับเพิ่นได้อันนั้นพร้อมครับเพิ่นเฮ็ด
เออ เพิ่นสำเร็จแม่นบ่
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลย
ครับผม ครับผม ถวายปู่
ร่วมถวายปู่หลายคนเนาะค่ะก็มี
ครับผม
ชื่อจั่งใดบุเพราะว่า
ครับ
ยิ้มจบสูงค่ะเรียนเขียนแบบภาษาอังกฤษค่ะ
มาขั้นกันเลย
เออเกียงคุณเกรียงไกรก็มีนะคะ
อืม ครับผม
ค่ะลำไพวันดีนะคะ หลายคนพิสมัยนะคะ
ครับผม
ค่ะวรินทร์นั่นล่ะค่ะเดี๋ยวเอารายชื่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะเนาะปู่เราอ่านง่ายดอกปู่เราบ่ได้อ่านยากคือหมู่
ครับ ปู่หลุดเลยล่ะปู่
เรารูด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 ได้ปู่ ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อวันที่30สำหรับเพิ่นส่งเพิ่นสั่งแฟลชไดรฟ์นะคะก็น้องหญิงก็สิจัดส่งให้มื้อนี้เด้อคุณแม่ทองเลี้ยงเด้อ
ครับผม
ค่ะเบิ่งเพราะว่ารายชื่อมันตกเนาะค่ะก็สิได้ส่งใหม่แม่ท่าฟังแต่โดนแล้วเด้อแฟลชไดรฟ์แม่ครูเป็นจั่งใดน้อว่าซั่นเดี๋ยวสิให้น้องหญิงส่งให้ใหม่มื้อนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับวันที่30ผู้ใดอยากได้ก็มาได้เนาะค่ะคือมาเอาด้วยตัวเองเนาะค่ะ
ครับ
แฟลชไดรฟ์ก็บ่ได้เฮ็ดมาหลายเนาะน้องหญิงเนาะประมาณ40-50แผ่น
ค่ะ
วันที่ 10
นี่ล่ะ
เนาะ
วันที่13บ่แม่นบ่ครับ
เอา
ค่ะวันที่13
ครับผมวันที่ 13แล้วก็วันที่
สี่หาสิบแผ่น
40 50นี่ล่ะ
สี่หาสิบแผ่นนะคะ
9
44 50
เพราะว่านี่ไม่ควรว่าพี่น้องอะไรค่ะว่าพี่น้องหมดมือค่ะเดี๋ยวครับเนาะ
พี่น้องออกจนยาวตัวนั้น
ครับ
มื้อใดปู่สิให้ไปเอารองเท้าไปถวายปู่ตาอีก
<chuckles>
สิได้ไปจุดธูปให้
ค่ะ
FC อยู่
ครับ
ค่ะก็ต้องถามปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ว่าปู่สิให้ไปบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็เบิ่งก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็สิให้ทางช่องไปถ่ายทำให้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ